The Truth เจาะลึกจริง
มาติดตามเจาะลึกจริงค่ะ ติดตามสถานการณ์ของกลุ่มศปปส หรือศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน ก็ได้มีการประกาศลั่นค่ะ รวมตัวปกป้องชาติหยุดความก้าวร้าวกักขระเกินความเป็นมนุษย์ของพวกสามกีบค่ะ จากกรณีที่มีการชุมนุมเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาของกลุ่มคณะราษฎร โดยเป็นการเรียกร้องนะคะ ให้มีการปล่อยตัวแกนนำทั้ง สี่ คน คือนายภริชชิวรักษ์หรือว่าเพนกวิน นายอานนท์นำพา นายปฏิวัติสาหร่ายแย้ม หรือว่าหมอลำแบงค์นะคะ และก็นายสมยศพฤกษาเกษมสุขค่ะ ที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครโดยในการปราศัยของทางด้านม็อบคณะราษฎรนะคะ โดยนายอรรถพลบัวพัฒน์หรือว่าครูใหญ่ค่ะ ก็ได้มีการประกาศว่าให้เวลา เจ็ด วันค่ะ ในการปล่อยตัวแกนนำทั้งหมด โดยได้ขู่ว่าหากครบเวลากำหนดแล้วยังไม่มีการปล่อยตัวก็จะมีการจัดชุมนุมใหญ่กดดันอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ซึ่งในการชุมนุมวันดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นการยกระดับความรุนแรง และได้มีการยั่วยุเจ้าหน้าที่ค่ะ เพื่อต้องการให้เกิดการประทะพร้อมยังได้มีการโยนก้อนหินใส่ แล้วก็มีพลุสีนะคะปาเข้าใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยค่ะ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ทางด้านของศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือว่า ศปปส ค่ะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวที่มีแนวทางตรงกันข้ามกับฝั่งคณะราษฎรนะคะ ก็ได้ออกมาประกาศหน้าเพจเพื่อนัดรวมตัวในวันเดียวกันว่า ศปปส ขอประกาศวันที่ ยี่สิบ นี้ สามกีบอยู่ที่ไหน ศปปส อยู่ที่นั่นขอให้พี่น้องศปปส เตรียมตัวให้พร้อม รองเท้าผ้าใบกับใจถึงถึง แล้วเจอกันนะคะพี่น้อง พร้อมบอกว่า พ่อแม่พวกมึง มึงยังรู้จักรัก กูก็รักพระเจ้าแผ่นดินเหมือนกันค่ะ เมื่อก้าวร้าวกักขระเกินความเป็นมนุษย์ก็ต้องเจอกับสิ่งนี้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ศปปส ปกป้องสถาบัน ยามศึกเราจะสู้ไปร่วมรบด้วยกันหลังจากที่ได้มีการเผยแพร่โพสต์นี้ออกไปนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการสั่งการค่ะให้จัดเตรียมกำลังจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลจำนวน หกสิบเก้า กองร้อยจัดชุดเจรจาต่อรองกองละหนึ่งนายเพื่อดูแลความเรียบร้อยในวันดังกล่าวด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้หากมีประกาศรวมพลชุมนุมก็ขอให้พี่น้องประชาชนใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะ เพราะอาจจะมีการเผชิญหน้าของทั้งสองกลุ่มเกิดขึ้นได้ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงและอันตรายค่ะ
The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย